สนับสนุนโดย World Gas เคียงข้างสร้างรอยยิ้ม แก๊สหมดกดสั่ง World Gas 02 272 3333
เย็นถึงใจด้วยหน้ากว้าง 18 นิ้วของฮาตาริ ใหญ่กว่า แรงกว่าฮาตาริ
สนับสนุนโดยน้ำมันงาจีนตรามังกรคู่ หอมทุกหยดได้รสงาแท้
คุณผู้ชมสงสัยเหมือนผมไหมอะครับว่าร้านรถไทยเปิดมายาวนานขนาดนี้มันจะมีปัญหามีอุปสรรคอะไรที่ทำให้พี่อีทเขารำคาญใจบ้างหรือเปล่าแล้วจะเก็บความสงสัยไว้ทำไมล่ะครับก็ไปถามพี่อีทเขาเลย
ไม่มีเลยค่ะ
ราบรื่นมาตลอดเลยเหรอพี่
ราบรื่นตลอดเลย แล้วก็ดีขึ้นดีขึ้นตลอด
พี่อีทพูดมาขนาดนี้ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแหละครับคุณผู้ชม
ขนมหวานนี่อร่อยจริงๆ มาไม่เคยทานเลยเหรอคะ อร่อย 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 รับประกันเลยว่าอร่อย อร่อยมาก เพราะว่าน้ำกะทิทำเองหายากมาก ลอดช่อง แล้วก็เผือกแตงไทยอะไรพวกเนี้ย ส่วนมากร้านนี้จะมีแต่พวกอาวุโส วัยรุ่นไม่ค่อยมี
แม่พี่อีทก็พูดไปนะครับว่าที่ร้านพี่เนี่ยมีแต่ผู้อาวุโสพวกวัยรุ่นไม่ค่อยมีผมคนนึงละครับที่เป็นลูกค้าร้านพี่ผมเองก็ยังไม่สวสูงวัยนะครับยังวัยรุ่นอยู่เลยไม่เชื่อถามคุณผู้ชมที่น่ารักของผมดูสิครับว่าผมน่ะวัยรุ่นขนาดไหน นอกจากขนมหวานที่นี่ยังมีอะไรอร่อยอีกล่ะครับพี่อีท
ที่นี่ขนมจีนซาวน้ำอร่อย คุณแม่เคยทานไหมคะ
วันนั้นแม่ทาน
ซาวน้ำอร่อย
หนูว่าทานไม่เป็นแต่ลองดู
ขนมจีนน้ำพริกซาวน้ำอร่อยค่ะ
ผมมาทานไม่เป็นหรอกครับขนมจีนซาวน้ำเนี่ยแต่ลองดูแล้วก็อร่อยดีนะครับพี่อีท พี่อีทครับจำความรู้สึกวันแรกที่มาขายที่นี่ได้ไหมอะครับ
จำรู้สึกวันแรกที่มาขายตรงนี้ เราไปรอด
อะไรมันบ่งบอกอะครับว่าไปรอด
<laughs> การขายลูกค้าเข้าร้านบอกโอ๊ยเราไปรอด เราไปรอดแล้ว
ลูกค้าเยอะขนาดนี้เนี่ยถ้าไปไม่รอดก็ให้มันรู้ไปสิครับพี่อีท พี่อีทครับในร้านนี้เนี่ยอะไรอร่อยที่สุดครับ
อาหารใช่ไหมคะ ทุกอย่างในนี้อร่อยหมดค่ะ
พี่อีทหมายถึงอร่อยหมดแล้วเหลือแต่ที่ไม่อร่อยใช่ไหมครับแหมผมล้อเล่นนะครับหมายถึงว่าอาหารทุกอย่างในร้านรสไทยอร่อยทุกอย่างจริงๆครับพี่อีทเขายืนยัน พี่อีทยังคงต้องออกไปซื้อของเข้าร้านเองอยู่ไหมอะครับ
ที่นี่ไม่ซื้อเองค่ะจะสั่งจากตลาดมาส่งเลย เมื่อก่อนอยู่เทเวศพี่ก็ซื้อเองพอพี่ย้ายมาอยู่ที่นี่พี่ก็ ให้เข้ามาส่งเลยค่ะเจ้าเดียวกับเทเวศค่ะ จากเทเวศมาส่งที่พระราม 5
ตลาดนนท์ใกล้ๆก็มีนะฮะพี่
ตลาดนนท์ก็มี แต่พี่ติดทางโน้นนะ เพราะว่ากะทิอะไรอร่อยทางโน้น
วัตถุดิบเนี่ยเรียกว่าส่งตรงจากตลาดเทเวศกันเลยนะครับคุณผู้ชมและที่สำคัญสดแล้วก็ใหม่ทุกวันแน่นอน
พี่เคยไปตั้งร้านขาย ถนน345เนี่ย ขายก๋วยเตี๋ยวข้าวคลุกกะปิขนมจีนแกงไก่ ไปตั้งคู่กับร้านข้าวแกง เจ๊งกลับมาเลย <laughs> สรุปแล้วว่ามองดูแล้วว่าคนไทย ทานข้าว มากกว่า เวลาลูกค้าเดินเข้ามาปั๊บ ลูกค้าจะมองนี่ละ ไม่มองนู่นเลย
เพราะก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมันไม่ค่อยอยู่ท้องหรือเปล่าครับพี่
มองนี่ตลอด ใช่ใช่แล้วกับข้าวมีเยอะแยะลูกค้าก็จะโอ้ ต้องดิ่งมาตรงนี้ก่อนเลย ข้าวมาก่อนข้าวมาเป็นที่หนึ่ง พี่ก็เพิ่งมาจับจุดได้นะเพราะอ๋อ ลูกค้าทานข้าวมากกว่าก๋วยเตี๋ยว
ยังไงซะคนไทยแบบเราเนี่ยก็ต้องเลือกบริโภคข้าวเป็นอาหารหลักอยู่แล้วล่ะครับเพราะมันทั้งอิ่มทั้งอร่อยและให้ประโยชน์แบบครบถ้วนถูกหลักโภชนาการเป็นที่สุดแล้วล่ะครับสรุปว่าข้าวแกงไทยชนะเลิศ พี่อีทครับได้ยินมาว่าทุกวันนี้เนี่ยที่ร้านรสไทยยังต้องตำพริกแกงเองอยู่ใช่ไหมอะครับแล้วพริกแกงซื้อกับพริกแกงทำเองเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงอะครับ
แตกต่างสิคะเพราะว่าการทำเครื่องแกงเองมันใหม่ๆหอมๆตะไคร้ผิวมะกรูดข่าอะไรอย่างเงี้ยมันสดๆมันก็หอม
หอมไม่หอมผมไม่รู้อะครับแต่กับข้าวทุกอย่างในร้านพี่เตะจมูกผมมากมาย พี่อีทครับร้านที่พี่สั่งของให้มาส่งเนี่ยพี่ใช้เขามานานหรือยังล่ะครับ
พี่ใช้เขามาประมาณ30 ปีแล้วนะ
ตั้งแต่เปิดร้านเลยเหรอครับ
ตั้งแต่เปิดร้านนะคะ
แสดงว่าต้องเชื่อใจกันแล้วสิครับ
30 ปีแล้ว เชื่อใจเพราะว่าเขาไม่ใส่สารกันบูด
ถ้าได้ร้านส่งที่ไว้ใจกันได้แบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมประหยัดทั้งแรงประหยัดทั้งเวลาแต่กว่าที่พี่อีทเขาจะได้ร้านที่ไว้เนื้อเชื่อใจกันได้ขนาดนี้เนี่ยพี่อีทเขาคงต้องหากันอยู่นานละครับ แล้วอย่างพวกเนื้อสัตว์ล่ะครับพี่อีท
พวกผักพวกเนื้อสัตว์ก็นานเจ้านี้ก็30 ปีพวกหมูนะ เนื้อสัตว์นะ30 ปีละ
เรียกได้ว่าทั้งหมูทั้งผักร้านนี้เขาส่งให้แต่เจ้าเก่าเจ้าแก่เจ้าประจำทั้งนั้นเลยนะครับคุณผู้ชม วันวันหนึ่งเนี่ยของที่เราต้องใช้ในร้านเนี่ยมันเยอะแค่ไหนอะครับ
เยอะแค่ไหนเยอะนะคะหมูก็วันเกือบ40 โลผักเยอะมากเลยแล้วก็น้ำกะทิก็เยอะค่ะ
ช่วงนี้ผักก็แพงแพงนะครับพี่มันกระทบกับพี่อีทบ้างไหมครับ
มีผลมากช่วงนี้ผักแพงมากเลย ผักจะแพงกว่าเนื้อสัตว์ ทำไงก็ต้องใช้ <laughs> ก็เราก็ลดกำไรลงได้นี่มันก็มีขึ้นมีลงใช่ไหมมีขึ้นมีลงเราก็ลดลงได้กำไรมันก็เฉลี่ยแล้วมันก็ถัวกันไปนะ อันนี้ถูกอันนี้แพง
ลดกำไรลงบ้างแม่ผมละชอบคำนี้จริงๆเลยครับพี่อีท ปกติเนี่ยของเขาจะมาส่งที่ร้านประมาณกี่โมงครับพี่อีท
ตี 5:30
ตี 5:30มาส่ง
ตี 5:30
พี่อีทสั่งมาจากเทเวศแบบนี้มันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มมาสิครับ
ค่าใช้จ่ายวันละ350
350นี่ค่าขนส่งอย่างเดียวเลยเหรอครับ
ค่าขนส่งวันละ 350
แม่พี่อีทนี่เขาทุ่มทุนสร้างจริงๆครับคุณผู้ชมสั่งของมาไกลแถมยังต้องเสียค่าขนส่งเพิ่มอีก
ข้าวก็ต้องร้อนตลอดเลยนะ ตั้งแต่เช้ายันบ่ายข้าวนี่ต้องไม่เย็นเลยนะ ข้าวต้องร้อนตลอด เด็กที่นี่สอนทุกคนเลยให้ยิ้มแย้มแจ่มใสเวลาเราขายของ ให้พูดกระจากับลูกค้าดีๆอย่าหน้าบึ้งกับลูกค้า ตรงนี้มันเป็นเสน่ห์ของร้านนะ
มาเกือบทุกวันค่ะ หรือไม่ก็วันเว้นวัน ก็ มาร้านนี้น่าจะ2 ปีได้แล้วค่ะขับรถผ่านแล้วก็เห็นคนเข้ามาเยอะ ก็น่าจะ อาหารก็น่าจะโอเคอะค่ะ น่าจะแบบสะอาดแล้วก็อร่อย ถูกปากมากเลยค่ะ อร่อยแล้วก็สะอาด ร้านสะอาด เด็กเด็กตักอาหารสะอาด ห้องครัวสะอาดก็คือค่อนข้างสะอาดนะคะถูกหลักอนามัย <laughs> ก็จะชอบประเภทผักนะคะ อย่างเช่นพวกคะน้าอะไรอย่างเงี้ยผัดคะน้า บรอกโคลี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วหรือไม่ก็ ที่นี่จะอร่อยที่ หน่อไม้อะค่ะผัดหน่อไม้ อร่อยมากผัดหน่อไม้อ่อนนะคะผัดเผ็ดที่สำคัญก็คืออร่อยด้วยนะอร่อยแล้วก็ที่จอดรถก็สบายจอดแล้วก็ลงเข้าร้านเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเจ้าของร้านก็อัธยาศัยดีเป็นกันเอง <laughs> ก็ขอเชิญชวนนะคะผู้ชมทุกคนนะคะ มาร้านนี้ก็อยู่พระราม 5มาไม่ยากนะคะ จากวงเวียนแล้วก็เลี้ยวขวามาทางพระราม 5นะคะก็จะอยู่ทางขวามือนะคะชื่อร้านรสไทยนะคะ ก็จอดรถที่จอดรถก็ สะดวกสบายค่ะมีเยอะนะคะจอดริมถนนแล้วก็ก้าว เดินเข้าร้านได้เลย <laughs> แล้วก็อาหารก็อร่อยนะคะแล้วก็ สะอาดราคาก็ ไม่แพงค่ะราคาก็แบบ ยุติธรรมมากเลยอะค่ะ เมื่อเทียบกับอาหารแบบ ขนาดนี้ค่ะรสไทยอร่อยจริงๆค่ะ2 นิ้วเลยนะคะ
สนับสนุนโดย World Gas เคียงข้างสร้างรอยยิ้ม แก๊สหมดกดสั่ง World Gas 02 272 3333
เย็นถึงใจด้วยหน้ากว้าง 18 นิ้วของฮาตาริ ใหญ่กว่าแรงกว่าฮาตาริ
สนับสนุนโดยน้ำมันงาจีนตรามังกรคู่ หอมทุกหยดได้รสงาแท้